อ่ะ เอายังไงครับไปพร้อมแล้วนะคะเอายังไงครับ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเอาไปค่ะพูดถึง
ครับ
วันนี้งานวันนี้เรื่องมาเดินพรมงาน
ครับดีใจครับวันนี้ดีใจก็วันนี้เป็นงาน M Choice ครับ2023 คือนี่เป็น
อ่ะไปถึง
ผม คือผมร่วมงาน M Choice บ่อยมากจนผมจำไม่ได้วันนี้ครั้งที่
อ่า
3 หรือครั้งที่ 4 แล้ว
อ่า
คือร่วมงานกับพี่ก้องตั้งแต่ได้เป็นมา cast เป็นโมเดลตั้งแต่เด็กๆ จนได้มาเดินแบบจนวันนี้มีโอกาสได้ทำโชว์ ให้กับงานวันนี้ด้วยวันนี้ดีใจมากๆครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงฮะมัน remind กับความรู้สึกเก่าๆไหมฮะที่แบบในช่วงแรกๆจนมาปีนี้แล้วอะไรเงี้ย
อบอุ่น <laughs> อบอุ่นมากครับวันนี้อบอุ่นมากคือไม่ใช่แค่ ตรงพรมที่อบอุ่นแต่ว่าตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรผมมีโอกาสได้เดินออกมาดูบรรยากาศงานก่อนเริ่มงานอะไรเงี้ยก็คือแบบแฟนๆที่มาให้กำลังใจผมแล้วก็เพื่อนๆคือเยอะมาก
อ่าฮะ
เสียงกรี๊ดยังแน่นเหมือนเดิมไหมครับไบร์ทครับ
ๆแน่นครับแน่น
อืม
ไม่รู้กรี๊ดคนอื่นหรือเปล่าเดินตามหลังกันมาหลายคนแต่ว่าก็กรี๊ดกันดังมากครับ
อ่าฮะเดี๋ยวนี้เราก็จะมี plan ที่จะต้องไปงานแฟชั่นที่บนลอนดอนด้วย
<laughs> ใช่ครับคือจริงๆอ่ะผมต้องบินเมื่อวานถ้าตามตารางแต่ว่าคือเราพลาดงานพี่ก้องไม่ได้จริงๆก็เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมโชว์เสร็จ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้ววิ่งไปสนามบินเลย
อ๋อ
บินคืนนี้เลยครับ
ครั้งนี้ที่ไปลอนดอนครั้งนี้เป็นงานของอะไรครับไบร์ท
Burberry ครับวันนี้เราไปเป็น London Fashion Week ครับไปดูโชว์
อ่าอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ไปลอนดอนแฟชั่นวีค
รอบที่ 3 ครับอันนี้เป็นรอบที่
ครั้งที่สาม
3 ครับที่ได้ไป
เป็นไงฮะครั้งนี้เราเตรียมตัวเตรียมปัจจัยเตรียมอะไรไปบ้างที่แบบจะไป
ก็มีแอบไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มครับ <laughs> คือว่ารู้สึกว่า น่าจะมีสื่อต้องถามเยอะแล้วก็เดี๋ยวต้องมีไปทำคอนเทนต์กับทาง Burberry ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมสคริปต์นิดนึง
อ่
เออ
ใช่ครับ
า
แต่ก็พร้อมที่จะเจอสื่อนอกใช่ไหมคะ
พร้อมครับพร้อมมากๆครับ
เออ
พี่จำได้ไปก่อนหน้าที่ครั้งไปมีสื่อนอกเข้ามา
ครับ ตื่นเต้น
คืออ่า
คือ ผมจำงานแรกที่ตัวเองไปสัมภาษณ์กับสื่อนอกคือแบบตัวสั่นมือเหงื่อออกหน้าเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มชินขึ้นเรื่อยๆครับก็มันเป็นอะไรที่เราเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องแบบเหมือน
อ่าฮะ
ก็ต้องเตรียมตัวเพื่อให้งานมันดีขึ้นดีขึ้นแหละ
การทำงานช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะการเปิดไทยคลาว
ใช่ครับ โอ้อะไรนะครับขอโทษครับ
การทำงานช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
การช่วงนี้เป็นไงบ้างกับการเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วไทยคลาว
อ๋อ มีความสุขครับมีความสุขขึ้นยอมรับว่าเหนื่อยแต่ว่าคือเหมือนเราได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราได้ ควบคุมเองทั้งหมดอะไรเงี้ยเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบทำงานกับ ทีมที่เราเป็นคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยมันแบบเรา กำลังตื่นเต้นกับทุกๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัว Cloud9 ของผมเลยครับ
เราเหนื่อยมากขึ้นไหมครับไว้ที่เพราะเราต้องมาควบคุมทุกอย่างเลยเมื่อก่อนอาจจะมีทีมงานคอยจัดการให้อะไรเงี้ย
ผมว่า คือแต่ก่อนผมก็เป็นคือในช่วงปีหลังๆมาผมเริ่มที่จะทำงานเบื้องหลังมากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนแบบคือเหมือนเราได้ซ้อมมาแล้วประมาณนึงอันนี้เราก็เหมือนแบบ มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ผมมองว่า มันเหนื่อยกายแหละแต่ว่ามันมีความสุขมากๆเลย
แต่อย่างโปรเจกต์แรกของโปรเจกต์แรกของบริษัทที่จะ launch ออกมาก่อนที่จะได้เห็นกันเร็วๆนี้คืออะไรไป
เดี๋ยว พูดที่นี่ที่แรกเลย
อ่าฮะ
<laughs> คือว่าเดี๋ยวผมจะมีเป็นคล้ายๆเป็น Grand Opening Party ครับ Grand Opening Party จริงๆอยากเชิญพี่ๆไปด้วยเดี๋ยวจะมีเชิญอย่างเป็นทางการเลยครับก็เดี๋ยวจะจัดภายในปลายเดือนนี้เดี๋ยววันที่เป็นวัน อย่างเขาเรียกว่าอะไรวัน confirm เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึง
เป็นการเปิดตัวศิลปินแล้วก็ในสังกัดหรือยังไงคะ
เป็นเหมือนปาร์ตี้เปิดค่ายแล้วก็จริงๆเดี๋ยวผมจะมี fan meet ด้วยครับผมจะมีเป็นแบบ solo fan meeting เดือนธันวาคมครับผมก็เหมือนให้งานนี้เป็นเปิดตัวค่ายด้วยแล้วก็เป็นแถลงข่าวสำหรับงาน fan meeting ด้วย
เป็นลองไฟ
ตอนนี้เริ่มชวนใครเข้าสังกัดบ้างหรือยังไบร์ท
ไอคลาวไอ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่
คลาว
ตอนนี้อยากจะเอาตัวเองให้รอดก่อนครับเพราะว่า <laughs> คือเราก็ยังใหม่อะไรเงี้ยเราอยากจะเอาตัวเองทดลองกับระบบที่เราคิดก่อนเรายังไม่มั่นใจในตัวเองเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองให้ดีได้ก่อนแล้วเราถึงจะมั่นใจที่จะดูแลคนอื่นด้วยแล้วมันเป็นการเขาเรียกอะไรครับการจะเอาใครสักคนมาอยู่ในสังกัดมันต้องมีความรับผิดชอบมันไม่ใช่แค่เอาเขามาอยู่ในสังกัดแต่มันคือครอบครัวเขามันคือแฟนคลับเขาที่เราจะต้อง take care
ไปกับชื่อบริษัทอีกทีหนึ่งชื่อบริษัทที่ไปตามชื่อบริษัทว่า
ชื่อ Cloud9 ครับ Cloud9 Entertainment
คราวนายที่มาที่ไปของคราวนายมายังไงฮะ
Cloud9 มีสองความหมายครับมันเป็นสำนวนฝรั่งคือ Cloud9 เป็นแปลว่าแบบว่ามีความสุข
อ่า
มากๆมันเหมือนแบบสวรรค์ชั้น7 อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆ
อ่า อ่า
Cloud9 มันเหมือนอีกความหมายนึงมันคือว่า เราผ่านอุปสรรคมามากมายจนวันนี้เราก็แบบได้มาอยู่ในที่ที่เรา
อ่า
อยากจะเป็นอยากจะอยู่แบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับ
แต่พอเปิดบริษัทมาอุปสรรคแรกก็มาเลยจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไหมยังไงคะ
ใช่ ผมเซ็งมากนะหมายถึงว่าผมมาตั้งใจว่าเราก็มีแบบแผน PR ว่าเราจะ เปิดชื่อค่ายเมื่อไหร่จะ PR ยังไงอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราต้องมาเปิดชื่อบริษัท กับการฟ้องเรื่องข่าวเท็จอะไรเงี้ยครับคือ
อ่าฮะ
อันนี้จากใจเลยคือผมอะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆตามข่าวผมจะเห็นว่าผมโดน ข่าวเท็จโดน fake news ใส่ร้ายป้ายสีบ่อยมากแล้วคือตัวผมไม่เคยอยากจะออกมาพูดหรืออยากจะออกมาฟ้องร้องโจมตีใครเพราะผมรู้สึกว่า คือ ผมไม่ใช่คนชอบมานั่งอธิบายอะไรครับแต่ว่าครั้งนี้มันมากเกินไปอ่ะพี่คือ ก่อนหน้านี้จะว่าอะไรผมก็ได้ผมโอเคผมจัดการตัวเอง
อ่า
แต่ถ้ามาบอกผมว่า ผมตีแม่ผมตีครอบครัวคือผมน้อยใจว่ะเหมือนแบบ ผมรักแม่ผมมากผมรักครอบครัวผมมากแล้วคือการที่คุณมาเขียนข่าวแบบนี้มันทำให้คือถ้าคนไม่ได้ตามต่อไม่ได้รู้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวเท็จ ผมจะมีหน้าเดินไปซื้อข้าวแกงหน้าบ้าน <laughs> ผมจะมีหน้าไปไหนมาไหนได้ไงคือ
อ่า
ครั้งนี้ผมเลยรู้สึกว่าผมต้องปกป้องตัวเองแล้วก็คือผมก็หวังว่า ผมอยากให้ทุกคนใช้โซเชียลอย่างสร้างสรรค์นะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกรองข่าวแล้วก็เหมือนไม่ใช้โซเชียลไปทำร้ายใครแบบนี้ผมอยากให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้
จริงๆไปได้เห็นภาพที่ออกมาบ้างไหมที่เขาแบบปล่อยออกมาภาพในคอนโดอะไร
ครับ เห็นครับ เห็นครับเห็นครับ
จริงๆเป็นไงบ้างคะเขาบอกว่าเป็นไบร์ทกัน
คือถ้าห้องนั้นน่ะคือห้องที่ผมเคยอยู่ครับผมแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ห้องนั้นมา3 ปีแล้วครับคือผมย้ายมาอยู่ที่บ้านกับแม่แล้วผมไม่รู้ว่ามันคือห้องตอนผมอยู่หรือมันคือคนที่มาอยู่หลังจากผมอะไรเงี้ยคือภาพมันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรใช่ครับ
ตกใจไหมกับการที่ภาพที่มันถูกปล่อยออกมาขนาดนั้นนะไบร์ท
ครับ คือ ผมไม่ตกใจภาพผมตกใจที่เขาเขียนว่าผมมากกว่า
เออ
คือมันแบบ มันเลอะเทอะมากเลยครับแบบว่า คือถ้าคนรู้จักผมคนเห็นข่าวทุกคนทักมาหาผมไม่มีใครถามผมว่าจริงไหมนะทุกคนถามว่าแบบ ใครมันกล้าเขียนอย่างนี้ใส่มึงวะอะไรเงี้ยมันคือเรื่องนั้นมากกว่า
แล้วไบร์ทพอจะทราบไหมว่ารูปมันหลุดมาได้ไงเพราะมันเป็นรูปในห้องนะ
ผมไม่คือถ้าเกิดมันเป็นรูปผมนะครับ คือผมอะปกติผมจะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกคือผมเวลามีเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะมาสังสรรค์กันที่ห้องเล่นเกมอะไรกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ารูปนี้อาจจะเป็นเพื่อนผมถ่ายหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมันน่าจะไปถึงมือคนที่ไม่หวังดีแล้วเอามาเขียนข่าวใส่ร้ายป้ายสีผมอาจจะเป็นกรณีนั้น
ไปพอจะทราบที่
แสดงว่านั่นก็คือภาพไบร์ทใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
นี่คือภาพไบร์ทใช่ไหมครับ
ภาพ
ผมไม่รู้ครับผมไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน
เออ
แล้วก็คือห้องนี้ผมไม่ได้อยู่นานแล้วใช่ครับ
แล้วพอทราบจากที่มาที่ไปของกระแสข่าวนี้ไหมครับว่าเป็นใครที่แบบว่าตั้งใจจะปล่อยมาตอนนี้มาเขียนโจมตีเราอะไรเงี้ย
ผมไม่ทราบเลยครับคือผมว่า คือผมรู้สึกว่าผมไม่ได้โดนครั้งแรกคือผมว่าผมรู้สึกมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองหรือเปล่าเขาเลยรู้สึกว่าผมเป็นเป้าโจมตีหรืออยากจะทำอะไรผมก็ได้อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าครั้งนี้อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายเพราะผมก็ไม่ได้อยากจะมานั่งฟ้องร้องใครหรือทำร้ายใครผมก็อยากที่จะ
แต่เมื่อวานที่คอนเสิร์ตที่เราออกมาไบร์ทจะเอาผิดคนเขียนข่าวหรือเอาผิดคอมเมนต์
อะไรนะครับผมเรื่องนี้ผมกำลังให้ทีมกับทางทนายกำลังดำเนินการกันอยู่ก็จริงๆผมยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าผมจะปกป้องตัวเองและฟ้องร้องให้ถึงที่สุดแน่นอนครับ
เอาผิดใครบ้าง
ไบร์ทโกรธไหมคะ พอเราโดนโจมตีหนักๆขนาดเนี้ยความรู้สึกเราอะ
ครับ โกรธ
โกรธ
โกรธดิพี่โอ้โห
ไม่โกรธกูไม่ฟ้อง
แต่ว่า นั่นแหละครับคือ เรื่องโกรธส่วนหนึ่งแต่ผมว่าเรื่องที่ผมจะต้องปกป้องตัวเองแล้วก็เพื่อที่ผมจะได้โฟกัสกับงานของตัวเองเพราะว่าผมมีโปรเจกต์อะไรมากมายผมไม่อยากต้องมานั่ง ทำร้ายใครมันเสียเวลาผมว่าผมอยากจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ทำโปรเจกต์ของผมให้ดีทำบริษัทของผมให้มันเติบโตมากกว่านั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสตอนนี้ ครับ
โอเคนะ
โอเคขอบคุณมากไบร์ท
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก